ก็สวัสดีครับผม นี่ก็อยู่กับ PK747 นะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวทัตสึมากิของเรานะครับผม ใช่ครับทัตสึมากิพลัง 1,140,000 ก็เปิดให้ดูนะประมาณนี้3ดาวม่วงแล้ว ไวไหม ทักษะก็เกือบเต็มหมดนะ อันนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้ยังเปิดไม่ได้ รอก่อน อันนี้เป็นเซตความเร็ว เดี๋ยวผมจะดึงของจากหน้ากากหวานมาเป็นโจมตีนะครับผม แล้วก็ผมจะไปตีกับคุณ ABZZ มาดูกันจะเป็นยังไง ทัศมากิ1ตัว vs ทีมคุณ ABZZ ทั้งทีม จะต้องใช้คอปากุซันด้วย เดี๋ยวจะไม่ตาย เข้าไป พลังโจมตี200,000เอ้ยถึงแล้ว270,000ความเร็ว602โอ้ยังเร็วเลย สำหรับผมนะ ทีมคน ABZZ ก็ประมาณนี้ ไป เปิดมาด้วยทัศนกิของฝั่งผม ฟูยูไคเกียร์ตีบอมเข้าไป 3,100,000 ดาเมจ บูม ฟอสระเบิดระเบิด เด็กโกเคสยังไม่ตายถุ่มไม่คือไม่เดบิล ประมาณ ยุงแดงตายไปแล้ว ใช่ครับ ดูแบบนี้ทุกคนก็น่าจะคิดว่าจะแพ้ใช่ไหม ใช่ น่าจะแพ้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ดวงอติมา ทัศมุกิเปิดอันนี้ดีกว่า เอาบอม ดวง มัดฮุกอาชูโร่บอม
不愉快消えて。
เลื่อนหินทำลายฟ้าแบม แตก เอา ทุกคนครับชนะได้ไง ไม่เป็นไรหรอก ชนะได้ก็ดีแล้ว ต่อไป ผมจะเอา โจมตีใส่ ก็เป็นเซตของจากหน้ากากกวางนะของชิ้นนี้ ความเร็วเหลือ456โจมตี300,000ไปอีกรอบแล้วก็ มาดูกันว่าเขาจะสามารถชนะได้หรือไม่ หรือด้วยจักรวรรดิของคุณ AMBZZ รัวแขนอุลตร้าแมน600,000มันดาเมจตามด้วยฟูจิไคเกียร์ตี้ใช้ฟูจิของผมฟูจิไคเกียร์ตี้บัม3,500,000ฟอสระเบิดไปโอ้โหเคสเกือบตายแล้วนะ อันตีก็มา3,300,000แล้วเห็นยงแดงตายไป ด้วยยังไม่ตายซูโร่ฟูจิไคเกียร์ตี้อีกจักดอกดิครับ ดาเมจดูดิ
不愉快消えて。
เป็น150,000โกเคียตายไปดวงยังไม่ตายฟูจิไคเกียร์ตี้
不愉快消えて。
เป็นเช่นดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับทำไมทัศน์เกียร์ผมเร่งเลือด เมื่อมีตัวละครได้ติดสถานะ ไม่รู้ว่ามีแต่สนามพลังหรือเปล่าแต่มันเขียนว่าอะไรนี่แหละไอ้ damage ต่อเนื่องเมื่อขยับใช่ไหมทัศน์เกียร์นะ จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมา ใช่ครับ ผมจะลองจีบคุณมาคารอบดูนะครับ ทีมเขาประมาณนี้นะ เฮ้ยช้าจังเลย โอ้ มาดูกันทัดผมจะไหวไหมรู้แต่ว่าทัดเขานะ ถึกเนี่ยนะทัดผมตีไม่ตาย มาแล้ว ฟิเคเกตี้จากทัศกีของคุณมาคารอบออกมาบอม370โอ้ย จบแล้วครับ ไม่ให้ได้ตีแน่นอนไม่เป็นไรไม่ตีดีกว่า ก็ ซื้อ281ถึง284ได้ทำการ ตีบอสโบรอสได้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ครับมีกิว2กิวที่สามารถตีได้คือกิว ไทยครับแล้วก็บิ๊กโฮมใช่ครับผมย้ายมาอยู่บิ๊กโฮม เพราะว่ากิว เจคเรนเตอร์นะครับมีปัญหา ผมก็เลยต้อง ย้ายออกมา แล้วก็คนที่เป็นแชมป์ในเชกิวอะไรทุกคน ไอวินัวเหรอ <laughs> ไม่รู้ อาวีนเหรอไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ครับ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ครับศึกด่วน ผมบอกเลยถ้าแบบ ได้ฮีโร่นะผมจะอัดคลิปไปดู ยอด จะเปิดคิวให้ดูหน่อยดีกว่า ก็ประมาณนี้นะ ก็จะมีประมาณ 5-6 คนนี่แหละ ที่ย้ายมาจากกิลแจ็คเกอร์เลนเตอร์นะ ย้ายมากิลนี้บิ๊กโฮม ว้าว คนจะย้ายมาตีโบลอสมากขึ้นนะ ใช่วันนี้ผมตีไปทั้งหมด 6 รอบ น่ามี 86 ล้าน ผมเทสยังไง อยากได้สัก 30 ล้านก็ดี เดี๋ยวผมจัดทีมตีโบลอสของผมไปดู เฮ้ยถอดของก่อน อยากได้คำแนะนำครับ ตีบอลอสนะครับ ตอนนี้ผมรอยุงแดงมาอยู่ ยุงแดงมาก็คือแบบ โบลอสตีเป็นขี้แน่ ดวงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ประมาณนี้มั้ง คือประมาณนี้แหละ ใช่ก็ประมาณนี้ เอาเปิดอันดับให้ดูหน่อยดีกว่า ตอนนี้อยู่อันดับที่ 121 BH X P K W พันดับ208ตัวสุดกิ่ง อาชุระกับตัว130เอ้ยลาบาลอง เอ้ยลาบาลอง มีอะไรจะไปดู อันดับ 89 นะ เฮ้ย ก็มีคนมาตีผมประมาณ 5,000 คนได้ ใช่ รอเล่น โดยเฉพาะคุณหลอดเคตานะ คือมาตีผมบ่อยมาก ผมอยู่ฝั่งขวานะสีแดง บอกแล้วถ้าจีนน็อตเร็วไม่พอก็สู้ไม่ได้
不愉快。消えて。
ระเบิดหนึ่ง ไป ตายแล้วเหรอ <laughs> ทีมในระบาลองก็เป็นประมาณนี้ ที่ผมใช้คอดิกเลเวล1 เพราะว่า ใช่ มันดี เอ๊ะ อะไรนะ อ๋อ เพราะว่าผมต้องการจบในเทิร์นแรกนะ ใช่ สำหรับยุงแดงที่จะมา ผมอาจจะต้องเอาเซตหน้ากากหวานไปให้นะ อาจจะต้องย่อย หรือไม่ย่อยก็ได้ หรืออาจจะเอาไปแค่สำหรับตีบอสหน้ากากหวานผมจะได้พัก สำหรับโซนิก2
この俺にでかい態度さえ
หาได้ประมาณนี้
見逃してやってもよかった。
เขาเรียกว่า501ก็ได้อยู่
もう一回 C 級。
โอ้โห เร็วจัด
この俺にでかい態度さえ取らな。
เอาละครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอก็จะรู้แล้ว